วันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับกีฬาซึ่งได้รับความนิยมที่สุดในโลกและเป็นกีฬาที่ฉันชอบที่สุดเลย soccer
แคชชอบ soccer
ยอดเลย ว้าวเพิ่งรู้นะคุณเก่งแบบนี้ฟลอย
ใช่สุดยอด
มีหลายอย่างในตัวฉันที่พวกเธอไม่รู้
เป็นปริศนาที่ลึกลับคลุมเครือ
เราจะเรียนรู้ทักษะพื้นฐานกันจากนั้นเราจะลงสนามกันนะ
ฮะอะไรนะเราจะเล่น soccer กับผู้หญิง
ใช่มีปัญหางั้นเหรอ
ใช่สิมันมีปัญหาใครๆก็รู้ผู้หญิงเล่น soccer ไม่เก่งเท่าผู้ชายอ่ะ
พนันไม่จะลูกเป็ด เดี๋ยวนี้
ขำเป็นบ้า
เดี๋ยวได้เห็นฤทธิ์ผู้หญิง
พวกเรามันเป็นการสนุกกว่าถ้าหากว่าเราเล่นด้วยกันน่ะ เฮ้ย
เฮ้ยฟลอย
อะไรอะเพทูเนีย
ไอ้ที่คุณเดาะฟุตบอลอย่างเมื่อกี้อะ มันยากมากหรือเปล่า
<laughs> ความจริงไม่มีอะไรมากแค่ต้องเริ่มต้นที่พื้นฐานและ เตะให้โดดไปสูงสุดยอด
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ไม่ง่ายอย่างที่เห็นใช่ไหม
ขอลองได้ไหมฟลอย
ได้เอาเต็มที่เลยนะ
ก็บอกแล้วไง เห็นนะผู้หญิงอะเตะไม่เป็น
อดดัฟฟี่
เอาล่ะเด็กๆถึงเวลามาหัดเลี้ยงลูกแบบนี้
ถึงเวลาฉันลองบ้างฉันต้องเป็นคนต่อไป
ถอยไป
พอแล้ว
ลูกบอลตั้งหลายลูกถ้าแบ่งกันเราได้เล่นทุกคนนั่นแหละโอเค
ก็ได้นะ
แล้วใครเป็นผู้รักษาประตู
ผมเป็นผู้รักษาประตูฟลอย
แล้วต้องทำยังไงบ้างอะ
ผู้รักษาประตูคือตำแหน่งที่ต้องป้องกันอีกฝ่ายหนึ่งไม่ให้ทำประตูด้วยการเฝ้าหน้าประตูคอยป้องกันไม่ให้ลูกเข้า เดี๋ยวว่าฉันเป่านกหวีดเราทุกคนลองเตะลูกดูนะ
เก่งมากทวิตตี้
ถึงเวลาตื่นและเริ่มต้นวันใหม่แล้วเตรียมพบกับความตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณอาจจะคิดว่านี่เป็นเสียงที่ดังและบ้าบอแต่ที่แน่ๆเสียงนี้ไม่ขี้เกียจ
แกรนนี่คิดจะทำอะไรถึงปลุกให้เราตื่นแต่เช้าแบบเนี้ย
พนันว่านี่ต้องเป็นวันไปปิกนิกที่แกรนนี่พูดถึง
ไปปิกนิกเหรอ
ใช่ มีเกม มีเสียงเพลงและดอกไม้ไฟ และที่สำคัญนี่เป็นวันเดียวในรอบปีที่เราจะได้กินอะไรตามอำเภอใจ
ตอนแรกนึกว่าฉันต้องลากพวกเธอลงจากเตียงเพื่อพากันไปคลินิกหมอซะอีก
คลินิกหมอเหรอครับ
หา
เด็กๆจะได้รับการดูแลจากพยาบาลบาวเวอร์อย่างดี เดี๋ยวฉันจะไปตรวจร่างกายทางด้านโน้น แล้วจะกลับมารับพวกเธอหลังจากพวกเธอฉีดวัคซีนไข้หวัด
วัคซีน
วันนี้มันวิเศษขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
อ๋อแกรนนี่ทำไมเราต้องฉีดวัคซีนด้วยอ่ะ
ฉีดยามันทำให้เจ็บแค่เดียวเดียวแต่การป่วยนี่สิแย่กว่ามาก
ฉีดยา ถ้าเราอยากถูกของแหลมจิ้มแล้วเราก็คงไปหาเรื่องกับเม่นดีกว่า
ไม่ชอบฉีดยาเหมือนกันใช่ไหม
ทำไมฉันจะต้องฉีดวัคซีนด้วยเกิดมายังไม่เคยป่วยสักวันเลยอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน
กำลังคิดอย่างที่ฉันคิดหรือเปล่า
ฉันคิดตั้งนานแล้วแต่นี่สอนให้เราแบ่งปันจริงไหมฉันว่ามันคงยุติธรรมถ้าเราแบ่งวัคซีนให้กับคนที่ต้องการมัน
ยังเด็กแต่ว่าช่างมีน้ำใจ
<laughs> พลาสติก พวกเธอเล่นกันอยู่ทางนี้สักพักนะดัฟฟี่กับฉันจะไปฉีดวัคซีนกันก่อน
ก็ตามใจนะ
เราไม่มีปัญหาหรอก
<laughs>
สวัสดีเด็กๆไปนั่งรอในห้อง3เดี๋ยวหมอตามไป
เอาเลยพูดสิรีบพูดออกไปถ้าไม่งั้นคงไม่เป็นสุขแน่
ว่าไงหมอ <laughs> นี่คงเป็นชาร์ตของเรา
ทำไมต้องเอาของทุกอย่างไว้ที่สูงพวกนี้ไม่เคยนึกถึงคนตัวเตี้ยเลยมั่งเหรอ
ดูมีอะไรบนพื้นไม่รู้
อะไร
เธอ
ทีหลังก็เตือนกันล่วงหน้ามั่งเด้ รู้ไหมอะไรที่มีประโยชน์ตอนนี้
อะไรเหรอ
การอ่านหนังสือออกไงล่ะ
เรื่องแค่นี้ไม่มีปัญหา สุดยอดวันนี้เราจะได้ไปดูเบสบอลเป็นครั้งแรกมันจะต้องสนุกสุดๆเลย
ฉันอยากได้เห็นทีม Mid City Rooster ทีมโปรดของฉันและผู้เล่นคนโปรดโฮมรันวินคาวสกี้
ส่วนฉันอยากได้กินฮอทดอกและไอศครีมและสายไหมและมันทอดและถั่ว
ถ้าชอบกินถั่ว
แล้วในมือนั่นอะไรโลล่า
นี่คือรายชื่อผู้เล่นของรูสเตอร์พร้อมกับสถิติการตีและสถิติอื่นๆ
แต่ไหนรายชื่อของโฮมรันวินคาวสกี้ล่ะ
ชื่อเขาอยู่ข้างล่างน่ะมันนานมากแล้วนะแต่โฮมรันตีโฮมรันแต่วันนี้เขาต้องตีได้
และดูเหมือนเราจะต้องได้ดูเกมที่ตื่นเต้นด้วยไหนฟลอย ยิปปี้ฟลอยมาแล้ว เย้
รถด่วนสนามกีฬาจะออกจากสถานีแล้ว
เอาล่ะเด็กๆไปกันได้คงไม่อยากไปดูเกมเบสบอลแรกสายหรอกนะ
โอ้ยจริงอะ
ไปเลยเลย
ไป
โดดขึ้นเลยเดี๋ยวเราเข็มขัดให้
ขอโทษนะฟลอยแต่ว่าเป็ดไม่โดด
มันแค่สำนวนพูดอะแดฟฟี่
ได้ดึงขนของเขาสนุกดี
แต่ฟลอยไม่มีขนนะดัฟฟี่
ให้ตายเถอะบักมันแค่สำนวนพูดกัน
ทีนี้ใครกันถูกดึงขน
สุดยอด
เสียใจด้วยที่ฉันไปดูเกมนี้ไม่ได้นะฟลอยบังเอิญฉันต้องซ่อมอิฐตรงระเบียง แต่พนันว่าไปดูเกมนี้คงต้องสนุกกันแน่ๆ
รู้ไหมครับแกรนนี่การแข่งขันกีฬาในลักษณะนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งทางสังคมซึ่งเป็นการประสานการสื่อสารและการแสดงออกและผมเชื่อมั่นว่ากีฬาเบสบอลจะส่งผลอย่างยิ่งในทางที่มีประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมและโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กซึ่งผลเหล่านี้มีมากเกินความเข้าใจของเรา
โอ้ทีนี้จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องเด็กๆไม่ได้นอนกลางวันแล้วล่ะ
เร็วๆถึงแล้ว
โอ้ทำไมต้องจอดรถไกลแบบนี้คะ
ใช่ขอให้ไปถึงก่อนเกมเริ่มแล้วกัน
ไม่มีปัญหาเรามีเวลา 22 นาทีไปให้ถึงสเตเดียมซื้อของขบเคี้ยวและไปให้ถึงที่นั่งมีเวลาพอ